หนึ่งนาทีกับกปถ เพื่อความปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า กรมการขนส่งทางบก กำชับผู้ปฏิบัติงานและประชาชนที่นำรถเข้ารับการตรวจสภาพ ณ สถานตรวจสภาพรถทั่วประเทศ ป้องกันควบคุมโรคติดต่ออย่างเข้มงวด เพื่อความปลอดภัยตามมาตรการดังนี้ค่ะ ผู้ปฏิบัติงานสวมหน้ากากอนามัยถุงมือเสื้อแขนยาวหรือปลอกแขน ใช้ที่คลุมเบาะที่นั่งผู้ขับรถพวงมาลัยและคันเกียร์ และปิดเครื่องปรับอากาศเปิดกระจกขณะตรวจสภาพรถ และตรวจวัดอุณหภูมิประชาชนที่นำรถเข้ารับการตรวจสภาพ ประชาชนที่นำรถเข้ารับการตรวจสภาพ ปฏิบัติตามมาตรการ Social Distancing พร้อมสแกน คิว อาร์ Code ไทยชนะ หากสัมผัสหรือใกล้ชิดผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ให้เว้นระยะเวลานำรถเข้ารับการตรวจสภาพอย่างน้อย สิบสี่ วันด้วยความปรารถนาดีจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม